เริ่มที่อาวุธกันก่อนเหมือนเดิม อาวุธของเซเลน่าเนี่ย มันช่วยได้หลายเรื่องเลย อย่างแรกก็คือเราได้ลูกแก้วแดงหลังจากเรา ulti รอบแรกเนอะ อันที่2คือเราจะ ulti ได้2รอบ มันก็คือ ulti รอบ2มันจะ smooth ขึ้นนั่นเอง ใครที่มีงบก็อยากให้มีเอาไว้เนอะ ต่อไปเรามาดูเรื่อง skill ของตัวเซเลน่ากันนะครับ เรามาเริ่มที่เกจข้างล่างกันเหมือนเดิม เกจข้างล่างเนี่ยมันจะมีตัวโน้ตแล้วก็มีหลอดใหญ่กับหลอดเล็กเนอะ ตัวโน้ตเนี่ยได้จากการที่เราตีปกติครั้งที่สุดท้าย หรือมาจากการที่เรากดลูกแก้วเป็นชุด ซึ่งเอาไว้สำหรับการกดตีปกติค้างครับ ต่อไป stack ตรงกลางที่เป็นอันใหญ่ๆเนี่ย ได้หลังจากเรากด ulti เอาไว้ใช้สำหรับการที่เรากดหลบค้างในโหมดนี้ครับ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วได้จากการที่เรากดลูกแก้วสีขาวเหมือนกัน พอหลอดข้างบนเต็มเนี่ยไอ้หลอดสีฟ้าเมื่อกี้มันก็จะหายไปด้วยเนาะ ซึ่งเราสามารถเอาไว้ ulti แบบดอกไม้ได้ครับ ต่อไปเกจสุดท้ายก็คือเกจข้างบนที่เป็นสีขาวๆเล็กๆเนาะ หลังจากเรา ulti แล้วเนี่ยเกจสีขาวข้างบนเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ พอเรากด skill อะไรต่างๆเนี่ยเกจมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเองจากลูกแก้วขาวจากการกดหลบค้างหรืออะไรก็ตาม หรือมาจากการกดลูกแก้วฟ้าก็ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เหมือนเมื่อกี้นะครับพอหลอดเต็มเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเนาะในระหว่างนี้เนี่ยเราสามารถกด ulti แบบดอกไม้ได้เป็น ulti แบบที่แรงกว่า ต่อไปมันจะมีตัวเลขอยู่ ตัวเลขเนี่ยได้จากการที่เราใช้ตัวโน้ตมุมขวาล่างเนาะ แต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้ Double S3 ผมเลยไม่สามารถทำได้ ต่อไปเราสามารถใช้ตัวโน้ตได้จากการกดหลบอย่างนี้ด้วยนะ ท่านี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอก แต่เอาเป็นว่ามันมี บอกเอาไว้ก่อนนะครับว่ามันมี นี่เป็นท่าหลบแบบนี้ ซึ่งมันสามารถ cancel animation การตีปกติได้ เราสามารถเชนกดหลบแล้วก็กดตีธรรมดาได้ แบบนี้ครับ แต่ท่านั้นเราไม่ค่อยได้ใช้หรอก ลูกแก้วของเซเลน่าเนี่ยสีแดงกับเหลืองเนี่ยมันมีไว้ใช้แค่สำหรับเก็บ stack เนอะดังนั้นผมจะข้ามไปลูกแก้วสีฟ้ากันเลยดีกว่า ลูกแก้วสีฟ้าเนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้นะถ้าเรายังไม่ได้เข้า Matrix วิธีเข้า Matrix ของเซเลน่าเนี่ยก็คือการกดตีปกติค้างครับ มันถึงจะเข้า Matrix ให้ พออยู่ในโหมด Matrix เนี่ยเราสามารถกดลูกแก้วสีฟ้าได้โดยที่มันจะเป็นท่านี้ครับ เราจะไม่ใช้กันจนกว่าเราจะระดับ Triple S นะ แล้วก็จะไม่ใช้ในร่างปกติด้วย เราจะใช้กันในร่าง ulti ครับ พอเราอยู่ในโหมด ulti เนี่ยให้เรากดตีปกติค้าง แล้วเข้า matrix แล้วกดครับ สังเกตว่าหลอดสีขาวข้างบนเนี่ยมันจะเต็มขึ้นมานะครับ ใครที่ยังไม่ Triple S เนี่ยก็ไม่แนะนำให้กดนะ เนื่องจากว่ามันใช้เวลา Animation ค่อนข้างนานนะมัน cancel ไม่ได้ ไม่คุ้มกับ damage ที่ได้รับครับผม การ cancel Animation ของตัว Selena เนี่ยจะมีอยู่หลายท่าด้วยกันหลักๆก็คือ การตีปกติค้างครับ สังเกตว่ามันจะมีชาร์จแป๊บหนึ่งเราสามารถ กดลูกแก้วคู่กับการตีปกติค้างได้เลยนะ มันก็จะไม่ง้างตีให้แล้วนะ มันก็จะเป็นเร็วๆแบบนี้เลย ซึ่งฝึกไว้ครับ มันต้องใช้ ต่อไปมาดูตอนเรา ulti นะ มันมีท่าที่ cancel ได้อยู่ นั่นคือการกดลูกแก้วสีขาวครับ พอเรากดหลบค้างเนี่ย เราต้องการจะกดลูกแก้วสีขาวเนี่ย เราต้องรอมันถึงพื้นก่อนถึงจะกดได้นะ ดังนั้นเราสามารถ cancel ได้ด้วยการกดตีปกติค้างครับ แบบนี้ครับ จังหวะนี้กดตีปกติค้าง เราสามารถกดลูกแก้วสีขาวได้เลย อีกท่าหนึ่งก็คือตอนกดหลบค้างเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรอ Animation ulti หมดนะ เราสามารถกดหลบค้างขึ้นมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ cancel ต่อไปได้เลย ต่อไปนะเป็น combo ไอ้ text ที่ขึ้นเนี่ยจะขึ้นเพื่อความกระชับในการอ่านนะ ใครอยากรู้ก็กดหยุดแล้วก็อ่านก่อนเนอะ
ここで転調。オーバーチュアはここまで。ライトモティーフを奏でましょう。星屑にこの曲を捧げましょう。終幕のカーテンコール。オーバーチュアはここまで。ライトモティーフを奏でましょう。グランディオーソ。グラーベ、フォルティッシモ。
สำหรับใครที่มีประจำตัวแล้วเนี่ยก็ทำ Resonance Line Timing มาด้วยนะ เพราะว่า Selena เนี่ยมันใช้ออฟค่อนข้างเยอะเลย
グラーベ、フォルティッシモ。オーバーチュアはここまで。ライトモティーフを奏でましょう。グラーベ、フォルティッシモ。ここで転調し、オーバーチュアはここまで。ライトモティーフを奏でましょう。グラーベ、フォルティッシモ。オーバーチュアはここまで。ライトモティーフを奏でましょう。グラーベ、フォルティッシモ。
เหมือนกับ combo ก่อนหน้าครับ คือ เรากดลูกแก้วสลับกับตีนะ เพื่อเข้า ulti เหมือนเดิมเลย
モティーフを奏でましょう。即興のレセビブレ。
ใครมี SS3 เนี่ย ulti เกจมันจะเต็มพอดีนะ แต่ผมไม่มีผมเลยตัดต่อเอา Animation ulti มาใส่นะ
ここまで。ライトモティーフを奏でまし。グラーベ、フォルティッシモ。ここでオーバーチュアはここまで。ライトモティーフを奏でましょう。即興のレセビブレ。終幕のカーテンコール。ここで登場。オーバーチュアはここまで。ライトモティーフを奏でまし。グラーベ、フォルティッシモ。
ต่อไปเรามาดูว่า rank ตัวละครไหนได้อะไรบ้างเนอะสำหรับ S5 เนี่ยเราจะได้ QTE ตอนสลับตัวเข้ามา
捧げましょう。
ตอนกด
ここで転調します。
โจมตีปกติค้าง รวมถึงตอนกดหลบค้างในร่าง
モティーフを奏でましょう。
ulti ด้วยนะ แล้วก็ตอนที่เรา ulti แบบเป็นดอกไม้อย่างนี้ครับ
ここまで。
ส่วน Double S เนี่ย ulti แรกเนี่ยจะทำให้เกจสีฟ้าข้างล่างเต็มเลยเนาะ
ライトモティーフを奏でましょう。
หลังจากที่เรากดไอเกจนั้นแล้วเนี่ยลูกแก้วสีขาวเราจะ damage แรงขึ้น แล้วก็จะมีตัวของเซเลน่ามาตีอยู่นอกสนามด้วยนะ สำหรับ Double S3 เนี่ย เกจไอสีขาวเล็กเนี่ยจะเก็บขึ้นไวมากๆนะสำหรับใครที่มี ส่วนผมไม่มี SS3 นะมันก็เลยขึ้นแค่นี้ แล้วก็บวก damage ท่าอื่นๆนะครับ สำหรับ Triple S เนี่ยจะได้โน้ตหลังจากสลับตัวลงมานะ พร้อมกับเก็บได้มากสูงสุด 5 ตัวนะครับจากปกติ 3 ตัว แล้วก็เมื่อใช้ลูกแก้ว 6 ลูกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวโน้ตนะครับ ไม่ก็เพิ่ม damage ถ้าเกิดเราใช้ไม่ถึง ต่อไปคือเรื่อง build แล้วก็ทีมนะ ทีมกายภาพปัจจุบันก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ส่วนเรื่อง build เนี่ย จะมีเซตเดียวนะก็คือเซตนี้เลยของเซเลน่าเราจะไม่ Resonance เป็น ulti นะจะ Resonance เป็นคอ passive แทน ของฮั่นหญิงก็จะเปลี่ยนเป็น class skill แล้วก็มี Memory 2เซตนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่มีฮั่นหญิงเนี่ยเราสามารถใช้เป็นไอล่าไม่ก็คามูก็ได้นะ สำหรับตัว support เนี่ยเราใช้เป็นอลิสะนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีอลิสะเนี่ยเราสามารถใช้เป็น support ตัวอื่นที่เป็นกายภาพได้ อย่างฮั่นหญิง A แล้วก็ลีฟ S แล้วก็ลีฟ B ครับ ต่อไปก็คือเรื่องของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง skill แรกเนี่ยมันจะเป็นแค่ลงมาฟันเฉยๆนะไม่มีอะไร
流れるか。
ส่วนอีก skill นึงเนี่ยจะเป็นการ แยกใบมีดออกไปแล้วก็รวบมอนแบบนี้ครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะช่วยในการโจมตีตอนเรากด หลบค้างในร่าง ulti ด้วยเนาะ เหมือนกับสัตว์เลี้ยงทุกตัวครับ ใครที่มีงบก็เปิด ใครไม่มีงบก็ข้ามได้ครับ ไม่มีปัญหา และ skill ของสัตว์เลี้ยงก็ไล่ลำดับความสำคัญตามนี้เลยครับผม สำหรับใครที่หา community คนไทยเนี่ยกลุ่มนี้เลยครับในเพจ Facebook ใครสงสัยแล้วก็สามารถไปถามได้และใส่ #Q&A ด้วยนะ โอเค เพิ่มเติมก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่จะบอกว่าตอนนี้ผมป่วยอยู่นะ ก็เลยอาจจะเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ที่หายไปสักพักนึงเนี่ยคือพอดีผม ติดงานแล้วมันก็เหนื่อยนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่ามัน burnout นิดหน่อยก็เลยไม่ได้ทำคลิปไกด์ของลิลิธมาให้นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย แต่เนื่องจากว่าลิลิธมันเล่นง่ายผมก็เลยแบบก็คงไม่น่าเป็นไรเนาะ ส่วนไกด์ของวีราแล้วก็เจตวีเดี๋ยวก็จะตามมาที่หลังเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับ